สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ เปิดให้บริการเฟสที่ 1 แล้วขนาด 426 เตียง ให้บริการทางการแพทย์ค่ะ โดยใช้เครื่องมือที่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูง ตั้งเป้าเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ ระดับตติยภูมิ เป็นศูนย์กลางของการรักษาพยาบาลในภาคใต้ตอนบนค่ะ นายอภินันท์เผือกผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เปิดโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ณโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โดยในปีพุทธศักราช 2553 คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ดำเนินการก่อสร้างโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ ขนาด 750 เตียง ด้วยงบประมาณ 5,600 ล้านบาท เพื่อเป็นโรงเรียนแพทย์จัดการเรียนการสอนแก่นักศึกษากลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ ส่งเสริมการวิจัยทางการแพทย์ รวมไปถึงการให้บริการทางการแพทย์แก่พี่น้องประชาชน ภาคใต้ตอนบน ซึ่งการดำเนินการในเฟสที่ 1 มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะได้รับงบประมาณการก่อสร้างทั้งสิ้น 3,023 ล้านบาท แบ่งเป็นงบการก่อสร้างจำนวน 2,128 ล้านบาท และงบตกแต่งภายใน 895 ล้านบาทค่ะ บนพื้นที่กว่า 84,000 ตารางเมตร ขณะนี้การก่อสร้างโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์เฟสที่ 1 ได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ขนาด 426 เตียง โรงพยาบาลชั้นนำระดับตติยภูมิขั้นสูงที่มีคุณภาพและเป็นแหล่งเรียนรู้ในภาคใต้ตอนบน สำหรับทางด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้กล่าวว่า โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ค่ะมีการเปิดบริการคลินิกรักษาโรคต่างๆ กว่า 15 คลินิก และมีการให้บริการในแผนกต่างๆ ได้แก่ แผนกผู้ป่วยในพิเศษรวม แผนกผู้ป่วยในพิเศษเดี่ยว แผนกผู้ป่วยวิกฤต Intermediate Care Unit แผนกห้องคลอด แผนกทารกแรกคลอด แผนกห้องผ่าตัดและวิสัญญี แผนกอุบัติเหตุและฉุกเฉิน แผนกสร้างเสริมสุขภาพ แผนกเภสัชกรรม แผนกห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ และแผนกรังสี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ มีการตรวจด้วยเครื่อง MRI หรือเครื่องตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า CT สแกน เป็นต้นค่ะ ทั้งนี้ผู้ป่วยสามารถใช้สิทธิ์การรักษาต่างๆได้ค่ะรวมไปถึงสิทธิ์ประกันสุขภาพทั่วหน้าบัตรทอง30 บาทสิทธิ์ชำระเงินเองสิทธิ์ประกันชีวิตและบริษัทอื่นๆอีกหลายบริษัทสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะผ่านหมายเลขโทรศัพท์ 075 479 999 ค่ะและที่เว็บไซต์ hospital.wu.ac.th หรือไปที่เพจ Facebook วลัยลักษณ์ University Hospital ศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ